โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมคุณวิชาพันธ์ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครของฟราโนสุเกะนะครับผมหรือว่าแฟรงกี้วาโนคุนินะครับผม เป็นตัวละครธรรมดานะครับตัวละคร step นะสายหมัดสีฟ้านะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู skill กันก่อนเลยนะ พูดเรื่องของข้อเสียของตัวละครนี้หลักๆเลยคือมันตีช้านะครับแล้วก็ ข้อดีของมันก็คือ skill มันค่อนข้างแรงครับมันเป็นตัวที่ตีแรงมากโดย skill หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดโดนไปชุดหนึ่งคือมีโอกาสที่ศัตรูจะตายสูงแล้วก็ skill สองเนี่ย ต่อยได้เลือดนะครับผมหมัดรัวนะถ้าเกิดแรงๆหน่อยใส่เหรียญดีๆหน่อยก็อาจจะทำให้ศัตรูแบบ ชุดเดียวตายนะครับแต่ข้อเสียของ skill นี้คือมันเป็น skill ที่ บังคับยากนะครับผมควบคุมยากนะแต่ว่าถ้าเกิดโดนก็คือเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตัวละครตัวนี้ข้อเสียก็คือตัวบางแล้วก็ไม่มีกันตายนะครับโอเคนี่คือข้อเสียผมสรุปมานะวันนี้เราจะมาเล่นกันในเวล100 boost 2นะครับผม ก็ skill ที่1ครับอย่างที่ผมบอกก็คือฟาโนสุเกะ Rocket Launcher นะครับนี่คือชื่อ skill อย่างที่ผมบอกก็คือถ้าเกิดโดน ชุดเดียวเนี่ยมีหวังตายเลยนะ skill นี้ skill พลังโจมตี660ครับผม cooldown 29วินี่คือไม่มีสถานะอะไรเลยก็คือยิงออกไปแรงๆเลยเป็น rocket นะครับประมาณ3ครั้งนะ เป็นการยิงจรวดออกไป3ครั้งนะครับในระยะที่กำหนดนะครับผม ส่วน skill ที่2กับแฟรงกี้ Iron Boxing นะครับผม <coughs> skill พลังโจมตี36 skill พลังโจมตีต่อเนื่อง40 skill พลังโจมตี46นะครับโจมตีต่อเนื่อง 2.7 ครั้งนะครับแล้วก็ skill พลังโจมตี63โจมตีต่อเนื่องสูงสุด12ครั้งนะครับ skill พลังโจมตี209นะอันนี้น่าจะรวมนะมีผลซัดปิวแล้วก็คือมาสุดท้ายมันจะซัดปิวนะแล้วก็ ความเสียหายเพิ่มเมื่อยิงโดนนะครับผม 200% นะครับแล้วก็ cooldown 28 วินะครับผม คุณสมบัติแรกนะครับผมหลังเกิด skill 2จะไม่ล้มลงแต่มึนงงและแม้จะโดนศัตรูทำ KO ก็ยังอดทนเมื่อพลังชีวิตเหลือ1นะครับผม แล้วก็หลังจากเกิด skill 2จะทำให้สถานะหมดสติไร้ผลในระยะเวลาที่กำหนดนะครับแล้วก็อันนี้ครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% เมื่ออยู่ในเขตสัมพันธ์ทีมศัตรูนะครับผมแล้วก็ตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill 2จะเพิ่ม cooldown skill ของศัตรู 3% และเพิ่ม cooldown หลบหลีกของศัตรู 10% นะครับก็คือศัตรูจะ cooldown skill 2จะเพิ่มจาก cooldown skill แล้วก็หลบหลีกช้าลงนะครับ 2% กับ 10% นะครับของศัตรู3% นะครับผม ตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill 2จะฟื้นฟูพลังชีวิต 3% นะครับแล้วก็ต้อง พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20% เพิ่มสูงสุดถึง 50 จะ reset เมื่อโดนฆ่านะครับผมเมื่อฆ่าศัตรูนะก็คือเมื่อฆ่าศัตรูเนี่ยเราจะเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังโจมตี 20% ด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูใน gameplay จริงๆกันเลยนะครับว่าจะเก่งแค่ไหนครับตัวนี้ไปดูเลยครับผมโอเคครับผมตาแรกนะครับก็ทีมผมมีแชงค์ฟิล์มเลสแล้วก็มีอุซบฟิล์มเลสแล้วก็มีโซโล EX ตัวใหม่นะครับผม ทีมศัตรูมีจินเบร่างโฮเค้กมีโซโล2ตัวแล้วก็มีอุตะนะครับผม ตอนนี้นี่ก็ต้องแบบดูก่อนนะครับแต่ว่าเราน่าจะงัดโซโลไม่ได้นะครับผมตัวนี้ คือตัวนี้มันเป็นสายหมัดที่เล่นเหมือนสายโล่นะครับผม มันเป็นสายหมัดที่แถวหลังแบบสุดๆเลยอะนะครับผมเล่นแถวหน้าไม่โอเคฮะมึงอย่าแย่งอย่าแย่งโอ้โห โอเคไม่เป็นไร คือมันต้องแบบรอบเลนจริงๆอะนะครับผม บวกตรงๆคือแบบเรียบร้อยเลย บวกตรงๆไม่ได้ฮะ เพราะตัวมันบางมากแล้วไม่มีกันไตผมบอกนะ เราจะเล่นกันใน step สายโลนะโซโลเรียบร้อยเปล่าเรียบร้อยน่าจะเรียบร้อยนะเรียบร้อยครับผม อุ้ยเหลือโซโลอีกตัวหนึ่ง ไอ้แฟรงกี้เอา boxing ไปเนี่ยชอบมีตัวเสือกอะทุกคน เวลากูใช้ skill ชอบมีตัวเสือกเหมือนแม่งหิว kill อะเอออ่ะมึง kill ไปเลยกูไม่ kill ก็ได้อะ ตามสบายเอ้าไม่ kill อะโหที่ให้ก็ไม่ฆ่าเออฆ่ามันเออ สงสารครับ คิดซะว่าให้อาหาร แล้วกัน โอเคครับเนี่ยเราต้องเล่นแถวหลังนะครับเราให้โซโลแบกนะฮะ ผมจะไม่ไปทงอื่นแล้วผมกลัวว่าเดี๋ยวจะโดน ซันจีมาครับหมัดรัวไป1เซตเนี่ย หิวคิวเหลือเกินโอ้โหหาลาก แต่ว่ามันไม่ผิดนะเพราะว่าเกมก็ไม่มีกฎว่ามึงห้ามใช้ skill เวลาเพื่อนใช้ skill อยู่ แต่มันเป็นมารยาทนะเออ ก็แล้วแต่ผมก็ไม่ได้อะไร หิวคิวก็เอาให้เอาเรียบร้อยดิเรียบร้อยตรงนี้เรียบร้อยดิเออ เนี่ย skill มันแรงมากอะ45,000ทุกคน 45,000 skill อะ ผมดูเชิงก่อนนะครับผมจะเก็บ skill 2เอาไว้ skill 2เนี่ยไม่ควรใช้เรื่อยเปื่อยนะครับผมเวลาจะเดินบวกเนี่ยก็กด skill 1รอ skill 1อยู่นะ skill 2เนี่ย ไว้เล่นกันธงนะครับ โอเคเรียบร้อยสวยดิเรียบร้อยดิ เซตเดียวโอ้โหมีตัวแย่งอยู่นะ ก็ skill 2เนี่ยอย่างที่ผมเล่นเลยก็คือผมส่วนตัวผมจะชอบเก็บเอาไว้นะครับเวลาแบบกันธงและศัตรูมานะ อุตะว่ะ เฮ้ยอุตะ อุตะอุตะอุตะ แล้วมาก่อนโอ้ โดนไหมโดนโอ้โห เนี่ยคือแบบเซตเดียวจริงๆอะทุกคนผมบอกเลยว่า skill เดียวจริงๆตัวนี้ แต่ว่าต้องพึ่งทีมนิดนึงพอดีว่าตอนนี้ทีมผมเก่งนะฮะถ้าเกิดคุณเจอทีมโง่คือเรียบร้อยเลยชะตากรรมเนี่ยเห็นไหมบังคับยากอะต่อยอยู่ดีก็วืดอะคือมันไม่ล็อกเป้าให้อะงง อุ้ยตายตายเนี่ยตัวบางมากอะโดน skill เดียวคือเกือบตายอุ้ยตอนนี้ ซันจิมันไปดึงธงว่ะ ไปกันดีกว่า เออสวย โอ้ยตาย ไม่รอดครับผม20 วิต้องเอา อุตะมาลงแล้ว ต้องเอาอุตะลงแล้วครับตอนนี้ พุ่งไป น่าจะแพ้ แพ้โอ้โหชนะว่ะ โอเคครับผม โอเคครับตอนนี้ชนะนะครับผมชนะแบบเกือบแพ้นะฮะ ไหนไปดูตาที่2กันเลยกดไลค์โซโลหน่อยเห็นเขาหิวคิวจังวันนี้เขาแย่งผมฆ่าหมดเลย <laughs> โอเคครับทีมของผมนะครับตานี้นะครับมีโรเจอร์มีอุนติแล้วก็มีฟี่ EX นะครับผม ส่วนทีมศัตรูนะครับมีเป็นเรื่องของโซโล EX 3ตัวมีลูฟี่ EX 1ตัวนะครับเนี่ยตายในตายหินแล้ว ตายหินแล้วครับผมหินจริงๆนะ เอ้ยก็ไม่หินมากนี่หว่าโซโลถ้าเกิดเราหลบ skill มันได้เนี่ยหรือว่ารอให้มันใช้ skill ใส่เพื่อนเราหมดเนี่ยแล้วเรากด skill เดียวไปเนี่ยก็น่าจะเรียบร้อยนะ ก็อย่างที่บอกกับเล่นแถวหลังก็ดูด้วยว่าถ้าเกิดทีมเรามันดีเนี่ยก็คือเราอาจจะมีหวังชนะนะแต่ถ้าเกิดทีมเราเล่นโง่ปุ๊บก็คือเรียบร้อยเลยครับผม เราจะเดินเลี่ยงเอาทีมแล้วก็โรเจอร์ผมไม่วิ่งอ่ะเอาโรเจอร์วิ่งแล้วเนี่ยจะตายเนี่ยโรเจอร์ปาดไว้โอ้โหโรเจอร์ปาดไม่โดนเรียบร้อย2 skill เรียบร้อยเลย ตัวมันบางโคตรๆอ่ะตัวเนี้ย ตัวโคตรบางเลยทุกคนแฟรงกี้แม่งโดนลูฟี่2 skill ตาย โอ้ย โอ้โห ตีแรงจริงนะ แต่ว่าตัวโคตรบางอ่ะ ดึงธงคืนก่อน ทีมผมไหวปะวะเนี่ยแม่ง ทีมผมดูไม่ค่อยไหวอะตาเนี้ย ผมก็ดูไม่ค่อยไหวเหมือนกันไม่ใช่แค่ทีมผมด้วยเนี่ยไม่ค่อยไหว เรียบร้อยเรียบร้อยโดนระยะนี้ อุ้ยไม่โดนว่ะ โอ้โหเกือบโดน ต่อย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 นิวต่อยไม่สนด้วยโดน skill ไม่สนด้วยต่อยอย่างเดียว ตายอีกแล้วเนี่ยตัวโคตรบางเลย ตัวบางชิบหาย โอ้ยเอาอุตะมาทำไมเนี่ย มือไปโดนนะโทษที เราจะข้ามตอนเล่นอุตะไปแล้วกันหรือเราเล่นให้ดูเลยแล้วกัน โชว์ให้รู้ว่าอุตะมันตัวเก่งแค่ไหนอุตะมันคือ EX เว้ยเพื่อนแต่ว่ามันแค่มาในแบบ Legend เฉยๆ <laughs> เอาจริงๆมันเก่งกว่า EX อีกอะอุตะเอาจริงๆอะสำหรับผมนะผมยังหาข้อเสียของอุตะไม่เจอเลยตอนนี้ เนี่ย แม่งเก่งตั้งแต่มีโล่แล้วก็มีสถานะหาได้แล้วอะมันเก่งอะ อุ้ยปาดไม่โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้จะได้ใช้แฟรงกี้แล้ว รีบฆ่าฉันสิ ฆ่าฉัน มาแฟรงกี้มากู้หน้าคืนแล้ว โอ้ยโรเจอร์ตีโคตรแรง โรเจอร์ตีทีเกือบตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยโซโลโซโลโซโลตั้งท่าไว้หลบก่อนหลบก่อน ออกจากระยะแล้วก็ยิงสวยสวยไหมเรียบร้อยเกือบเรียบร้อยฮะเกือบตายเกือบตาย ต่อยไม่คิดชีวิตไปเลยต่อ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 ยไม่คิดอะไรแล้วก็ไม่โดน ไม่ไหวแล้วทุกคนตรงนี้มีใครโอ้โหเนี่ย เพื่อนมันคิดแบบผมว่ามันจะไปทางเดียวกับผมเลยอ่ะแล้วมันก็ไม่มีใครแบบกระจายกันไปเนี่ยตายอีกแล้วเนี่ย โอ้โหตอนนี้เจอของจริงว่ะทุกคน เจอของจริงฮะ อย่างที่ผมบอกเลยมันต้องพึ่งทีมมากๆอ่ะไอ้แฟรงกี้หานั่นอ่ะ โอ้โห เนี่ย น่ารำคาญอ่ะตัวเดี๋ยวนี้ไม่มีกันตาย โอ้โห อ๋ออุตะไม่มีกันตายอุตะไม่มีเด้งเลือดโอเคถ้ามีแม่งก็คือ EX กันแหละแต่เสียดายที่มันไม่มี ดีที่ไม่มีดิ <laughs> เดี๋ยวเก่งเกินหน้าเกินตา มันหาง่ายกว่ากุ้งล็อบสเตอร์หาง่ายกว่าอลาสก้าอีกตอนนี้ EX อะ แม่งสุ่มโง่ๆแม่งก็ออกอะตอนนี้ แล้วคือตอนนี้ EX แม่งแบบเจอทุกตาเจอทั้งทีมอะดีที่ตานี้เราเจอ EX แบบ2ตัวในทีมอะ แทบจะไม่เจอ Legend เลยอะเจอ Legend เป็นบางตัวนะ แล้วก็ตัว step เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเจอแล้ว แต่ยังงงว่าทำไมอี Snake Man เนี่ยคนยังฮิตเล่นกันอยู่อะมันเก่งนะ ไปเล่นกีตาร์ก็เจอ Snake Man ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ยังเจอ Snake Man อยู่ เฮ้ยผมขอนะตัวนี้สองตัวนี้ผมขอโอ้มันไม่ตายว่ะทุกคน skill มันมาอีกแล้วเนี่ย ผมขอละกันโซโล เอิช โอ้มัน skill มัน knockback ไม่ใช่เหรอวะ skill นั้น อุ้ยรอตายโอ้โหคิดมาไงวะเนี่ย เฮ้ยผมโดนอะไรคิดอะทำไมคิดฆ่าผมได้อะงง เมื่อกี้ไม่ได้ดูอะคิดมาทำอะไรทำไมผมตายวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับรอ2 วิเดี๋ยวเกิดใหม่ เห็นไหมตัวแม่งโคตรพึ่งทีมเลยตัวแม่งเป็นภาระทีมจัดๆอะตัวเนี้ย มันแถวหลังที่มันไม่ใช่สายโล่แล้วก็ไม่ใช่สายวิ่งมันทำอะไรไม่ได้เลยมันคือสายหมัดที่แบบเป็นภาระทีมโคตรๆอ่ะ มันคอยแบบ stealth อ่ะดูดิเนี่ยมัน stealth ไว้แบบเนี้ยเนี่ยพอมันโดนมันก็โดนอ่ะ คือพอมันโดนก็คือเก่งพอมันไม่โดนก็คือกากตัวเนี้ยมีอยู่แค่เนี้ย ถ้า skill โดนคือเก่งถ้า skill ไม่โดนคือกากเลยตัวเนี้ยโง่ง่อยเลย เพราะว่ามันตีช้าอย่างที่ผมบอก movement มันช้ามาก เนี่ยกว่าจะต่อยนี่เนี่ยกว่าจะกระโดดโอ้โหแม่งเขาหนีกันหมดแล้ว เนี่ย แล้วก็ skill มันก็ไม่ได้มีสถานะอะไรนะครับผม ไม่ได้มีแบบต่อยเหมือนลูฟี่แล้วหลับหรือว่าอะไรนะเนี่ย3 ดอกตายมึงดู กูโดนโซโลฟันปกติ3 ดอกตายเวล100 boost 2เท่ากันโอ้โหแม่งโคตรบางอะตัวมันนะ แม่งไม่น่าเป็นคนเหล็กเลยตัวบางอะไรขนาดนี้วะ โอ้ยตายแล้ว ผมมองว่าแฟรงกี้ร่างเนี้ยถ้าเกิดมันเป็นสายโล่เนี่ยมันจะเก่งมากเลย skill มันก็โกงอยู่ถ้าเกิดเพิ่มสถานะอะไรนิดหน่อยอะตอนต่อยเป็นอมตะหรือว่าตอนต่อยแล้ว แบบทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงงเนี่ยมันจะเก่งมากเลยนะเว้ย แล้วเกิดเป็นสายโล่ถึกๆเลยมันจะเก่งมากเพราะ skill มันค่อนข้างน่าสนใจนะตัวนี้แต่เสียดายที่แม่งมาเป็นสายมาตัวบางๆอะดิมันเลยทำอะไรไม่ค่อยได้ดูดิเนี่ยเจอสเน็กแมนยังต้องหนีอะเลือดโดนอะไรนิดเดียวเหลือ 2,000 แล้วเนี่ยเห็นไหม ต่อยมันดิไม่ต่อยกูต่อย เอามาเนี่ย ศัตรูมาเป็นต้องหนีอะเนี่ย ออกมาวิ่งได้ไม่ถึงนาทีก็คือตายเลยอะตัวมันกากมากจริงๆอะ ไม่ใช่กากดิตัวมันบางมากอะ บางแบบตะโกนเลยครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับเราเล่นเอาสนุกสนุกนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห สำหรับตัวคอนแฟรงกี้ฟาโนสุเกะนะครับผมก็เดี๋ยวขอดูก่อนว่ากูปั้นมันมาทำไม3แท็ก ไอสัตว์3แท็ก โอ้โห ก็ เป็นตัว sup ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ดีถึงขนาดนั้นนะตัว sup ID ผมมันเป็น ID ใหม่อ่ะมันไม่ค่อย full เท่าไหร่ ผมเลยปั้นมันมาเป็น sup แล้วก็มันหาเศษง่ายแค่นั้นเองไอตัวเนี้ย ก็ หลังจากที่ดูคลิปนี้ครับผมอาจจะเป็นคนที่เล่นกากนะผมยอมรับว่าผมเป็นคนที่เล่นกากนะ อาจจะไม่ได้กากถึงขนาดกากเลยแต่ว่าก็แบบไม่ได้มีฝีมือขนาด เก่งขนาดนั้นนะผมไม่มีฝีมือถ้าเกิดใครผ่านมาเห็น ผู้เชี่ยวชาญคนไหนผ่านมาเห็นหรือว่าคนที่ทำ YouTube ดังๆคนไหนผ่านมาเห็นก็ อยากให้เอาไปแบบรีเมคให้ผมหน่อยผมอยากจะดูฝีมือนะครับผม ผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดระดับตำนานเล่นกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปขอคนที่รู้จักให้นะครับผมนั่นก็คือนายต้อนั่นเองนะ <laughs> เดี๋ยวขอพี่ต้อยเล่นตัวนี้ดูหน่อยผมอยากรู้จริงๆว่าถ้าเกิดในอยู่ใน top rank ในแบบมือของแบบระดับจักรพรรดิแบบนั้นน่ะ มันจะเก่งไหมแต่สำหรับผมนะผมเล่นเนี่ยหลายๆตาเลยเนี่ย สรุปแล้วคือมันเต็ม10ผมให้6อ่ะ เผลอๆให้5ด้วยเอาดิผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งแบบแถวหลังและเก่ง ก็คือมันขึ้นอยู่กับทีมเลยตัวนี้ถ้าเกิดจะเล่นตัวนี้ถ้าเกิดทีมเก่งก็คือมันจะเก่งแต่ถ้าเกิดทีมกากมันก็คือจะกากเลย นะครับผมข้อเสียหลักๆอย่างที่ผมบอกก็คือมันไม่มีกันตายแล้วก็มันตัวบางนะครับ แล้วก็ skill movement ช้านะครับผม ส่วนข้อดีก็คือตีแรงนะครับตีแรงเนี่ยวงเล็บไม่ต้องวงเล็บเดี๋ยวแม่งแรงหมดอะแต่ว่าตีธรรมดาเนี่ยจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะมันช้า skill เนี่ยอย่างที่ผมบอกคือโดนชุดเดียวมีโอกาสตายสูงนะครับแล้วก็ ข้อเสียคือ skill Iron Boxing เนี่ย เป็น skill ที่โดนศัตรูขัดง่ายนะครับผมก็คือต่อยไปแล้วก็บังคับให้โดนยากนะครับผม แล้วก็ไม่มีสถานะนะ ก็คือถ้าเกิดมึงต่อยมั่วๆเนี่ยโดนศัตรูมาเซตเดียวปั้งตายนะครับผมตายแบบงงๆนะฮะ ไม่สิมันจะเลือดเหลือหนึ่งใช่ไหมผมไปอ่านมาก็คือโดนแล้วเลือดเหลือหนึ่ง นั่นแหละข้อเสียของมันนะครับผม ก็ตัวนี้ครับข้อดีก็คือปั้นเป็น sup นะครับหาเศษง่ายนะเล่นในระยะแรกน่าจะโอเคเล่นในระยะยาวไม่โอเคอย่างมากนะครับตัวนี้ อย่าหาเล่นนะตัวนี้อย่าหาเล่นผม บอกเลยว่า <laughs> ไม่ไหวว่ะผมไม่เคยวิจารณ์ตัวไหนที่มันยับขนาดนี้มาก่อน <laughs> โอเคก็อย่างที่ผมบอกครับเดี๋ยวจะไปลองขอให้ผู้เชี่ยวชาญเล่นให้ดูในแรงสูงๆนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะ สำหรับผมวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผมถ้าเล่นอะไรผิดพลาดประการใดหรืออธิบายผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ